สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายสุขุสุคนเด้อมื้อนี้เมนูต้มปลาจ้าพี่น้อง คนก็ไม่ได้พ่องพ่องห่อหอก็ใส่ปลาจ้ะ มาเด้อพี่น้องเด้อ ตัดออกมาเป็นอันนี้แล้วอันนี้ก็จะใส่กะเพราตามก้นมัน ก็ใส่หอมใส่ผักซีแหละว่าอยากเห็นข่อยดอกเพราะว่าข่อยบ่ได้ใส่เสื้อในจ้ะ น้อง ป้องป่าย เออว่ะ อืม จิกุหม่ำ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 กูดบอย เอานี่ออกก่อน เบิ้งอันอันนั้นไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มูเจ้าเบิ้งอันนั้นไปก่อนเด้อ ไม่ต้องมาเบิ้งข่อยเด้อพี่น้อง ข่อยก็จะ เอาล่างอันนี้มาตำใส่ อยากกินแซ่บๆ พริกแห้งข่อย พริกแห้งมันจะตากมันจะเปียกน้ำบ่เนี่ย มันอยู่กับน้ำโดนโอ้ห่างเลย พริกแห้งมันอยู่กับน้ำพี่น้อง เนาะ ข่อยต้องพริกแห้งมาไว้นี่ก่อน คั่ว ให้มันแห้งก่อนเนี่ย ว่าจะคั่วพริกแห้งใส่ด้วยแหละไม่คั่วละใส่พริกสดอย่างเดียวพอละหิวข้าว หิวข้าวหลายพี่น้อง ท้องร้องกูกากกูกากกูด่ะ ท้องข่อยห้องกูกากกูกากเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ กินน้ำกันเด้อจ้ะอืม ข่อยก็จะถ่ายเป็นระยะระยะระยะ ถ่ายไปลงตรงนู้นมั่งลงตรงนี้มั่ง มาฟังข่อยจมเนี่ย เออเนี่ย หม้อมันเอ็น หม้อมันน้อยอะพี่น้องข่อยเอาหม้อน้อยต้มมันต้องเอาใช้หม้อใหญ่ ข่อยมันจะเปลี่ยนหม้อแล้วเนี่ย แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยนะ คุณนะ หม้อมันเอ็น หม้อมันน้อย มันเดือดแล้วมัน มันกระเด็นกระดอนออกแล้ว ซ่อนฟองมันออกเลยพี่น้องเลย คันมันมีฟองก็ซ่อนออกจ้ะ ว่าท่านได้ใส่หอมผักซีหรอกพี่น้องเอ้ย อืมแซ่บเวอร์ แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์แต่เติมน้ำปลาสักหน่อยก่อน แต่ผู้ใดอยากเค็มก็เติมน้ำหากเอาก็ได้พี่น้องเดี๋ยวคนกินบ่เค็มก็มี ใส่อันนี้ แล้วก็ สิโปรยอันนี้ให้เบิ้ง โปรยอันหอมผักซี เดี๋ยวก็จะใส่อีกรอบนึง เนี่ยพี่น้องโปรยแล้วหอมผักซีเด้อเนี่ยโปรยหอมผักซี แล้วก็จะมี กะเพรานี่นี่กะเพรากะเพราไก่ ไล่ไข้หวัดพี่น้อง นี่ ไล่ไข้หวัดแซ่บๆนี่พี่น้องเอ้ย ไล่ไข้หวัดยายแก้ว ว้ายแซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องมีแหง